สวัสดีเด้อจ้า Tutaphafan ค่ะ คลิปนี้ก็เอ็ดเด้อกาแฟดำบ่ค่ะ กับอันช็อกโกแลต นึกอยากกินอันหวานๆ นี่จ้า กาแฟดำกับช็อกโกแลตจ้า มา ก็บ่ได้กินคู่มื้อเด้อค่ะ กินคู่มื้อก็บ่ดี เพราะว่ามันหวาน หอมๆ ค่ะ กาแฟก็ได้ แบบ สองชิ้นน้อยๆ นี่ค่ะ ก็ไม่ได้กินเยอะ ลมพัดเย็นเย็น มีแฮงขนาดเลย